Cardano นะครับในราคา ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์ ถึงเวลาช้อนแล้วหรือยัง และนี่เป็นราคาที่ต่ำที่สุดหรือเปล่า วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทางเทคนิคด้วยกันนะครับว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก Cardano ในวันนี้หรือ ADA ADA เนี่ย เราต้องหาคำตอบด้วยกันนะครับว่า ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์เนี่ย เป็นราคาที่เราควรจะซื้อหรือไม่ และเป็นราคาที่ต่ำที่สุดหรือยังเมื่อเราดูกราฟทางเทคนิคนะครับ ตรงนี้ โดยทั่วไปนะครับ Cardano กับ ADA เนี่ยสวนทางเลยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงตลาดกระทิงนะครับ Cardano มีการเติบโตหลักพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และการเติบโตครั้งนี้ทำให้เห็นว่าในช่วงนี้เหรียญอะไรนะครับที่เป็นพวกสาย DApp อ่ะร่วงหมดเลย ไม่ว่าจะ Ethereum นะครับร่วงจนเหลือ สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อย เอ วักซ์ นะครับ สาย DApp โดยแท้เลยที่เคยขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ร่วงลงมาเหลือ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วนะครับ มีเหรียญอะไรอีก โซโลน่านะครับ เคยขึ้นไป สองร้อย กลับลงมาที่ประมาณ ร้อย ต้นๆ หรืออาจจะลงมากกว่านั้น ฉะนั้นตอนนี้เทรนนะครับของของไอเขาเรียกว่าอ่า บล็อกเชน layer วัน ที่เป็นสายที่ที่ทำเกี่ยวกับ DApp ราคาร่วงหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับหุ้นเทคนะครับที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ฉะนั้นการการที่ DApp เนี่ยนะครับอยู่ในช่วงขาลงเนี่ยก็เป็นผลพวงจากหุ้นเทคด้วย เอาแหละนะครับ ตอนนี้ ADA นะครับก็ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา ADA ลดลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามข้อมูลของ CoinGecko นะครับ และ ADA ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์ จากร่วงลงมาจากที่ หนึ่ง ดอลลาร์ เพราะว่าสถานการณ์คริปโตตอนนี้เข้าสู่สงครามอย่างเต็มตัว การดึงเงินนะครับ จากหุ้นพวกสายเทคนะครับ ดึงออกไปเป็นพวกสายทองนะครับ เทรดทองกับน้ำมันเป็นหลัก ฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่า Cardano ตอนนี้ถึงขั้นตอนการซื้อหรือยัง ดังนั้นนะครับแผนภูมิด้านบนนะครับในภาพเนี่ย ADA เห็นล่าสุดนะครับอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์ในปลายเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับในการไต่ระดับขึ้นไป หนึ่ง ดอลลาร์ นะครับนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนและนักเก็งกำไรนะครับที่จะมองหาว่า Cardano ถึงจุด ต่ำสุดหรือยังนะครับ แต่ว่าความสามารถในการสังเกตนะครับของการ รูปแบบนะครับการก่อตัวรูปแบบของ อ่า falling web นะครับซึ่งเป็นตัวบ่งชี้นะครับการกลับตัวและแนวโน้มการซื้อการขายนั้นที่ตกต่ำบ่งชี้ว่าขณะนี้ Cardano ยังไม่มีแรงซื้อแรงขายรวมถึงมี เรื่องของ ความเป็นเนื้อหอมนะครับที่จะมีแรงซื้อแรงขายเนี่ย พอตัว ฉะนั้นผมต้องบอกตอนนี้ว่าอย่าเพิ่งซื้อ ซึ่ง ผมต้องบอกว่าตัวนี้มันต่างกับเหรียญ พวกเหรียญมีมกึ่ง altcoin พวกอย่างชิบะนะครับพวกโฟกี้พวกอะไรพวกเนี้ยเพราะเหรียญนั้นน่ะมันเป็นเหรียญ ถ้าจะพูดกันตรงๆคือเหรียญกาวอะนะครับเหรียญกาวผสมนะครับผสมกับไอ้ผสม altcoin นะครับนั้นเหรียญพวกนั้นน่ะ มันมีแรงเหวี่ยงสูงมันมีผลประโยชน์สูง แต่ Cardano มันโตมาระดับหนึ่งแล้วนะครับที่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม ดอลลาร์เนี่ย ถ้าเกิดจะซื้อนะครับมันก็ต้อง เป็นวาฬนะครับที่เข้ามาซื้อแต่ปัญหาก็คือว่า มันซื้อไม่ได้นะครับเนื่องจากอุปทานมันน้อยแล้วอะนะครับแล้วก็วาฬมีการซื้อเพื่อจะทำการเก็บเอาไว้ในระยะเวลานานนะครับทำการสเต็กเอาไว้นั่นเอง ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ในขณะนี้ราคาจะถึงจุด กลับตัวนะครับในสถานการณ์ที่ปกตินะครับ แต่ในโลกของคริปโตอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับและก็ไม่มีอะไรแน่นอนด้วยถ้าเกิดจะทำการซื้อทำการขายคุณต้องตัดสินใจเอาเองนะครับแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยราคานี้ควรช้อนไหม ควรช้อนสักไม้นะครับแต่ไม่อย่าเพิ่งไปออินทั้งหมด เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube หลายกลุ่มหลายกลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Cardano หรือ ADA ด้วยทักเข้ามาที่เพจนะครับเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้เรามีกลุ่ม ADA แล้วเรามีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราคือ Penguin นะครับก็จะมี การออก Penguin Stock ให้นะครับ เมื่อเก็บชั่วโมง การดูวิดีโอ การกดไลค์ ตามข้อมูลต่างๆนะครับ เพราะแพลตฟอร์มเนี่ยคล้ายกับ TikTok แต่สามารถสร้างรายได้ได้ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝาก ทุกท่านนะครับที่จะติดตามด้วยกัน เราหวังว่า ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ